โครงการ Blue Star X โดย Blue Star Academy เปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้าสมัครโครงการชั้นนำที่จะพัฒนาให้คุณเติบโต เป็นที่ปรึกษาการเงินมืออาชีพ และก้าวสู่คุณวุฒิมาตรฐานสากลระดับโลก เอ็ม ดี อาร์ ที โดยในโครงการนี้คุณจะได้เริ่มต้นการทำงานด้วยแผนรองรับรายได้ที่เหมาะสม ควบคู่ไปกับการพัฒนาความรู้ทางการประกัน และวางแผนการเงิน ทัศนคติ รวมทั้งระบบการทำงานที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ และคุณสมบัติในด่านแรกที่คุณต้องมี นั่นก็คือ อายุไม่เกิน สี่สิบแปด ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป และมี ไอ ซี License มีประสบการณ์ทำงานในสาขาใดๆ รวมแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ปี ออกรหัสตัวแทนประกันชีวิตกับ Allianz อยุธยาไม่เกิน สิบสอง เดือน และมีตลาดกลุ่มเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจนต่อการเป็น เอ็ม ดี อาร์ ที ขั้นตอนสมัครง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง ผู้สมัครศึกษารายละเอียดโครงการ พร้อมทั้งร่วมปรึกษากับผู้บริหารต้นสังกัด เพื่อเลือกแผนรองรับรายได้ที่เหมาะสม สอง ผู้บริหารต้นสังกัดทำการรวบรวมเอกสารจากผู้สมัคร ซึ่งประกอบไปด้วย ใบสมัครโครงการ Blue Star X สำเนาใบรับรองวุฒิการศึกษา สำเนาใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตจากคปภ สำเนารับรองการสอบผ่าน ไอ ซี License จากกลต สำเนาหลักฐานแสดงรายได้จากงานเดิม เมื่อพร้อมแล้วก็ส่งทางอีเมล bluestar at azay co th หรือโทรติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อนัดหมายวัน P-Day สาม ระหว่างรอวันนัดหมาย ผู้สมัครลงมือจัดเตรียม Business Plan เป็น PowerPoint ซึ่งสิ่งที่คณะกรรมการ Blue Star X ต้องการเห็นคือ การนำเสนอตัวตนของคุณ และความสำเร็จในอดีตที่อยากจะบอกเรา แรงบันดาลใจในการร่วมงานกับ Blue Star X กลุ่มตลาดเป้าหมายการทำงานของคุณที่เตรียมไว้ แผนการทำงาน สิบสอง เดือนล่วงหน้าว่าคุณจะทำอย่างไรถึงจะสำเร็จตามเป้าหมาย สี่ เมื่อถึงวันนัดหมาย ผู้สมัครและผู้บริหารต้นสังกัดเข้านำเสนอแผนงานที่เตรียมมา พร้อมทั้งรับการสัมภาษณ์กับคณะกรรมการ Blue Star X โดยคุณจะมีเวลานำเสนอข้อมูลที่เตรียมมาทั้งหมด ยี่สิบ นาที และรับการสัมภาษณ์เพิ่มเติมอีก ยี่สิบ นาที เพียงเท่านี้คุณก็จะได้เริ่มต้นไปกับโครงการที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นในธุรกิจได้อย่างมั่นคง และเป็นมืออาชีพ หากคุณเป็นคนมีศักยภาพ มีความมั่นใจ ชอบความท้าทาย และพร้อมที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ โดยทั้งหมดนี้คุณจะต้องเตรียมการนำเสนอให้เป็นสไตล์ของตัวเองมากที่สุด ร่วมไปกับเรา Blue Star X แล้วเจอกัน
Blue Star Academy by Allianz อยุธยา